ครับ,กบเกรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายจิรวัตรอนัญการนนท์สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรกรุงเทพหมหานครพักก้าวไกลเขตตลิ่งชันทวีวัฒนานองแขมแขวงนองคางปูครับอย่างอืง่นอย่างแรกผมต้องขอบคุณนะครับคณะกรรมการ,ก,ร,รการกระจายอำนาจนะครับที่ได้จัดทํารายงานนะครับที่มีประโยชน์แต่ว่าในส่วนของรายงานนั้นก็มีทั้งบทสรุปมีเรื่องของข้อเสนอของคณะกรรมการและข้อสังเกตของคณะกรรมการ อย่างแรกผมเรียนก่อนว่าผมเห็นด้วยบางส่วนกับข้อเสนอและอาจจะตั้งข้อสังเกตบางส่วนที่ผมไม่ได้เห็นด้วยกับข้อสเสนอและข้อสังเกตของคณะกรรมการครับท <c oughs> ่านประธานครับอย่างแรกผมผมก็ต้องขอบคุณอีกประการหนึ่งก็คือท่านวิชาญมีชัยนันและท่านองค์อาจค้านไพบุญน,นะครับที่ได้มีการยื่นร่างพร่ำยัดระเบียบบริหารกทมนะครับแล้วก็ได้มีการใส่เข้ามาในรายงานฉบับนี้ด้วย ประการต่อมาเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าวันนี้ปัญหาที่ที่บ้านเมืองเกิดขึ้นนะครับมันไม่ได้เกิดเฉพาะปัญหาการเมืองในระดับชาติมันยังเข้าไปสู่ในระดับท้องถิ่นด้วยเป็นที่ทราบกันดีครับว่ามีการรัฐประหารในปี2557สิ่งนี้ก็จําเป็นที่จะต้องตอกย้ํากับพี่น้องชาวกอทมเพื่อให้เห็นสภาพการเมืองของกรุงเทพมหานครวันนี้โดยเฉพาะการเมืองท้องถิน่นถูกแทรกแซงจากการคณะรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายนะครับ<อ>การปลดผู้ว่ากทมมาเป็นผู้ว่าอัศวินนะครับหรือว่าอย่างในเรื่องของการระงรับการเลือกตั้งสออกอแล้วก็ได้จัดให้มีการสรรหาโดยผู้ที่สรรหาขณะนี้ก็ยังทํางานอยู่นะครับเป็นสมาชิกสภากทมที่มาจากการสัรหาผู้ง่ายๆก็คือว่าอยู่ในเครือข่ายหรือระบอบของคอสชอแน่นอนที่สุดครับว่าท่านไม่ได้เป็นคนในพื้นที่ ท่านก็ไม่ได้ทราบหรอกว่า,าไม่ได้ทราบว่าปัญหาของพื้นที่ของคนกรทมอของคนในเขตนั้นจริงๆเป็นปัญหาอะไรดังนั้นมันก็ขาดสะพานในการเชื่อมโยงระหว่างปัญหาในระดับท้องถิน่นเข้าไปสู่สมาชิกสภากรทมดังนั้นปัญหาอีกเยอะแยะมากมายครับ6ปีที่ผ่านมาที่การเมืองท้องถิ่นของพี่นอกกออ้องกรทมวันนี้ถูกยึดอํานาจไปสู่ระบบคอสชทําให้ไม่มีตัวแทนของประชาชนในระดับท้องถิ่นกรทมเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง ประเด็นต่อมาที่อยากจะเรียนก็คือว่าสมาชิกสภาเขตก็ยังต้องถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็ผมไม่เห็นด้วยที่จะมีการยกเลิกสมาชิกสภาเขตสอ,อก็คือตัวแทนของคนในระดับเขตพื้นที่นั้นคนที่ทราบปัญหามากที่สุดว่าระบบสาธารณโภ,โภคจุดไหนมีปัญหาถนนเส้นไหนที่ผุพังมีปัญหาเผลอว่ารู้ดีกว่าสสครับท่านเชื่อไหม สอสอ,สอขอสอกอนี่รู้ดีกว่าสอสออีกเป็นผู้นํามวลชนเป็นผู้นําในระดับท้องถิน่นเป็นผู้นําชาวบ้านยิ่งกว่าสอสออีกดังนั้นสิ่งที่ลากลึกในตัวแทนของประชาชนในการกระจายอำนาจตามระบอบประชาธิปไตยและอำนาจทิปไตที่เป็นของประชาชนจําเป็นอย่างยิ่งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับระเบียบกรทมระเบียบบริหารกรทมที่ล่างโดยข้าราชการประจําและล่างในยุคข,ของ คอสชอก็ทำร่างกฎหมายออกมายกเลิกสขอเสียจัดให้มีที่ปรึกษาเขตสมัครหรือว่าหรือเรียกว่าหรือเรียกในภาษาตามร่างพร่ำยัดเรียกว่าคณะกรรมการประชาคมเขตมีที่มาอย่างไรครับก็มีที่มาจากส,สปถอคือสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศให้เขาเสนอค้การประจำไปออกระเบียบกทมมาใหม่แล้วถามว่าข้ะการก็บอก ก็ต้องเอาอำนาจเข้ามาในระบบรัฐราชการรวมศูนย์อยู่แล้วเพราะท่านลองให้ฝ่ายประชาชนฝ่ายนักการเมืองไปล่างสิเขาก็ไม่เอาด้วยเขาก็บอกต้องมีตัวแทนประชาชนฝ่ายข้าราชการประจำล่างก็บอกประชาชนตัวแทนประชาชนอย่ายุง่งเอาอำนาจผมคืนมาเอาก็มันทํางานสบายไงครับมันไม่ต้องมีใครมาถกเถียงไม่ต้องมีใครมาเสนอแนะ ไม่ต้องมีใครมายุ่งกับการจัดทํางบประมาณมันก็สบายไงครับแต่คนลําบากคือประชาชนดังนั้นก็ข้อเสนอนะครับก็อย่างน้อยที่สุดก็ยังดีครับว่าคณะกรรมการนี่การยังมีข้อเสนอว่าให้มีสอขอต้องขอบคุณครับแต่ประเด็นที่ยังมีความเห็นต่างกันอยู่ก็คือในเรื่องของคณะประชาคมเขตในส่วนนี้ไม่จําเป็นต้องมีหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของหน่วยงานที่มีความทับซ้อนและแนวคิดรูปแบบนี้ก็ มาจากสมาชิกพุทธสภาก็ไม่จําเป็นที่จะต้องเอามาใส่ไวในระดับท้องถิ่นครับเพราะว่าสมาชิกสภาเขตนั้นมีอํานาจหน้าที่บัญญัติไว้โดยตรงอยู่แล้วไม่ได้ไปยุ่งงบประมาณเป็นแค่เสนอแผนเสนอข้อคิอคดเห็นตั้งกระทู้ต่อผู้ว่ากทมก็เป็นอํานาจในการตรวจสอบฝ่ายบริหารตามลําดับชั้นตั้งแต่ในระดับท้องถิน่นจนถึงระดับผู้บริหารระดับผู้ว่ากทมชัดเจนอยู่แล้วไม่จําเป็นต้องไปสร้างหน่วยงานให้มีความซ้ําซ้อน และนโยบายการบริหารงบประมาณตอนนี้อย่าไปทาอย่าไปสร้างภาระงบประมาณคือคุณไปสร้างหน่วยงานซ้ําซ้อนตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์สุดท้ายก็สร้างภาระในเรื่องของงบประมาณกทมอ,อีกดังนั้นสิ่งที่สําคัญก็คืออย่าไปมีหรอกครับเพราะแนวคิดนี้มันมาจากแนวคิดสมัยสปทมาแน,แนวคิดสมัยสอวอ,อย่าเอาไปสร้างหน่วยงานซ้ําซ้อนให้เกิดความสับสนกับประชาชนแล้วก็ไปสร้างรัฐราชการ เพิ่มอำนาจให้กับผู้อำนวยการเขตอีกและเเผื่อก็จะมีการสร้างเครือข่ายระบบอุปถัมภ์ที่ทำให้การเมืองของประชาชนห่างไกลออกไปในระดับท้องถิ่นของกทมอีกส่วนประเด็นที่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมจากในส่วนของข้อเสนอของคณะกรรมการคณะกรรมการได้เสนอในเรื่องของ การเลือกตั้งสมาชิกสภาเขตที่ให้เป็นแบบสภาคู่ผมเห็นด้วยครับลำพังเราจะพึ่งนักการเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านักการเมืองคนนั้นทุจริตหรือเปล่าสุจริตหรือเปล่าแต่จงมีสภาคู่คือสภาของประชาชน ก็เหมือนกับสมาชิก2ประเภทที่เราเคยมีในสมาชิกสภาผู้แทนแต่ในรูปแบบนี้เป็นสมาชิกสภาเขตแต่เป็น2ประเภทคือประเภทที่1มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนดีครับประเภทที่2คือมาจากการเลือกตั้งของประธานคณะกรรมการชุมชนแต่ผมตั้งข้อสังเกตประการหนึ่งคือว่าท่านต้องอย่าลืมนะว่าในพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะประธานชุมชนนะครับดังนั้นมันยังมีหมู่บ้านที่อาศัยเกือบ ต้นทางผมขอเวลาดีกนิดนะึงนี่ประเด็นสําคัญก็คือว่าผมอยากจะเสนอกรรมธิคณะกรรมธิทงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย กรทมฟังอยู่เนี่ยต้องมีสอขอเขาคือมวลชนในระดับพื้นที่อย่าไปตัดเขาออกแล้วมันจะเป็นการสร้างภาล่ให้ประชาชนและไปเพิ่มอำนาจส่วนราชการนะครับขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณนะครับต่อไปคุณสรีพงษ์รัศมีครับ